สาวมือตบตัวเก่งเวียดนามงานเข้าซะแล้ว โดนจับตรวจสารกระตุ้นทันทีหลังโชว์ฟอร์มเฉียบ นัดแพ้ให้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย มือตบตัวเก่งเวียดนามงานเข้าโดนจับตรวจสารกระตุ้นหลังแพ้ให้กับสาวไทย ถือได้ว่าเป็นการแข่งขันวอลเลย์บอลซีเกมครั้งประวัติศาสตร์จริงๆ เนื่องจากบีบหัวใจคนไทยทั้งประเทศ เพราะไม่คาดคิดว่า วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนามจะแข็งแกร่งได้ถึงเพียงนี้ ทำเอาสาวไทยปั่นป่วน หืดจับกว่าจะชนะไปได้ในแต่ละลูก กระทั่งคว้าเหรียญทองไปครองรักษาแชมป์เป็นสมัยที่ 16 ได้สำเร็จ โดยเกมวอลเลย์บอลหญิงนัดชิงชนะเลิศที่ผ่านมา สาวไทยพลาดท่าเสียเซตให้กับเวียดนามไป1เซต ทั้งนี้ในช่วงการแข่งขันเซตที่ 3 สาวไทยเองก็เกือบจะเสียเซตที่ 2 ให้อีกครั้ง แต่ก็ยังฮึดสู้จนชนะได้ในที่สุด 3-1 เซต 25-17 21-25 32-30 25-21 เกมนี้ต้องยอมรับการขาดพรพันธ์เกิดปราดเซตเตอร์เบอร์ 1 ไปทำให้ขบวนเปพอสมควร เนื่องจากมือเซตที่มีอยู่สร้างสรรค์บอลได้ไม่ค่อยหลากหลายเท่าใดนัก ทำให้ทีมฝั่งตรงข้ามดักบอลได้ในหลายๆช็อต อีกทั้งการเซตที่ต่ำเกินไป ทำให้ตัวรุกหัวเสาแสดงพลังออกมาได้ไม่เต็มที่ ทำให้ต้องเสียเซตไปแบบเกรงทั้งประเทศ ขณะเดียวกันต้องยอมรับว่าทีมชาติเวียดนามเองก็ทำทีมมาได้อย่างยอดเยี่ยมขึ้น หลังจากที่ซีเกมครั้งก่อนแพ้ให้กับไทยเราอย่างสู้ไม่ได้ 3-0 เซต แต่มาปีนี้ พวกเธอมีขุมกำลังสำคัญอย่างทรานที่ทานทุย ทรานที่ทันทุย หรือที่คนไทยเรียกว่าสี่ที สาวเวียดนามหนึ่งเดียวที่ไปโชว์ฟอร์มไกลถึงประเทศญี่ปุ่น กลับมาแบกทีมจนหลังหัก สี่ที ทรานที่ทันทุย กัปตันทีมชาติเวียดนามหมายเลข 3 โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นแต่รอบรองชนะเลิศ เนื่องจากเธอทำแต้มไปถึง 30 กว่าเลยทีเดียว และเมื่อตอนที่เจอกับสาวไทยไม่ต้องพูดถึง เธอถูกตัวเซตโยนให้ตลอด เรียกได้ว่าคิดอะไรไม่ออกให้บอกสี่ทีและเธอเองก็ไม่ทำให้ผิดหวังแต่ด้วยเกมที่ยืดเยื้อทำให้เธอมีความผิดพลาดในช่วงเซตท้ายๆ แต่กับเรื่องนี้มีรายงานว่าหลังจบเกมทรานที่ทานทุยกัปตันวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนาม ถูกจับตรวจโดปหรือสารกระตุ้นทันทีเนื่องจากโชว์ฟอร์มโดดเด่นและยอดเยี่ยม ส่วนอีกคนคันแดง เป็นแค่การสุ่มเลือกเท่านั้น ซึ่งที่ผ่านมานักตบสาวเวียดนามไม่เคยมีปัญหากับการใช้สารกระตุ้น อย่างไรก็ตามหลังจากจบซีเกมนี้สาวไทยยังมีศึกใหญ่ที่ต้องไปทำการแข่งขันอีก ซึ่งรายการต่อไป ทัพลูกยางสาวไทยจะลงแข่งขันในศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 ซึ่งสัปดาห์แรกจะพบกับอิตาลี โปแลนด์ แคนาดา และเกาหลีใต้วันที่ 30 พฤษภาคมถึงวันที่ 4 มิถุนายนนี้